เห็นแล้วอยากเล่นนี่เหรอ โอ้ย อะไรมีซ้อนเสียงซ้อนเสียงซ้อน เดี๋ยวปิดนั่นแป๊บนึงนะ ปิดเสียงจาก ในไลฟ์กัน โอเค ไป มันมีเสียงซ้อนมันมีเสียงซ้อน <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวเล่นอันใหม่เลยอันนี้เล่นจบไปแล้วอันนี้เล่นแบบตอนแรกเล่นนั่น มาเดี๋ยวเล่น ใหม่เลยเล่นใหม่ ไป ไม่สลัดโอเค โอเคข้ามไปเลยนะพวกเรื่องไม่มีอะไรไปหาตามกันเอาเอง อยากเลี้ยงเล่นด้วยเลยเมื่อกี้ โอเคไป แค่อยากเล่นแค่อยากเล่น ไม่ใช่อะไร เช้านี้มีแรงอยาก กระตุ้นตัวเองเฉย ก็เลยออกมา เล่นอะไรแบบ แปลกใหม่มั่ง เว้ย <coughs> ไม่ต้องเอาหมดก็ได้ช่างเถอะ เดี๋ยวมันเสียเวลาเกิน โอเค เดี๋ยวมันเสียเวลาเกิน เล่นอะไรพอมาเล่นเกมนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะเสียเวลานาน โอเค เฮ้ย โอเคไม่มี ดองดอง ดองแดง 4 5 6 7 ไป ช่างมันไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปเท่าที่ไหว ไป แต่เราคงไม่อยู่กันแบบนานนะก็อยู่ประมาณสักเดี๋ยวประมาณสัก10 โมง 11 โมงเดี๋ยวก็คงไปแล้ว ต้องขุดไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามี รีบหรือไม่รีบก็ไม่เป็นไร แต่เอาปลอดภัยไว้ก่อน ถึงบอสแล้วมั้งเนี่ย นี่ ถึงละ โอเค ไป หัวเราะทำไมไม่ต้องหัวเราะ หัวเราะทำไม เอากลับไป นี่ โอ้ยโดนขุด นี่ แหม <laughs> เสียลงเสียเลือดอะไรมีบ้างนะฮะไม่จำเป็นต้องไปคิดมาก มันมีบ้างนิดหน่อย <coughs> โอเคไป มันไม่มีอะไร ไปกันต่อ โอเคอันนี้มันจะบอกว่าห้ามเราเอาพวกห้ามเราเอาอาวุธเข้าเฉยๆ โอเค หาชีทเพลงให้เขา เขาจะรับซื้อให้ในราคา นั่น ในราคา500ต่อแผ่น เอา2อันนี้ก่อน2อันนี้มันได้ใช้ยาวๆนะฮะ แล้วก็พอดีแหละตังเหลือไว้ซื้อถ้วยอีกอันหนึ่งได้ อ่ะ โอเคหมดประมาณนี้ ไม่ก็ยังไม่หรอกเดี๋ยวเราไปเอานั่นต่ออีกนิดนึง เสีย100โก อันนี้โมนานะฮะผู้ช่วยของ ตัว เทคไนท์นะ เป็นแค่ผู้ช่วยนะ ตอนนี้ทำให้ถึง150ก็จะได้ โน้ตเพลงมาอันนึง ขั้นต่ำคือ150นะ เนี่ยขั้นต่ำก็คือเอาแค่150พอ เอาแค่เก็บนั่นก็พอ ขอแค่150ก็พอ เราก็จะได้โน้ตเพลงมาแล้ว ไปต่อ อันนี้ก็จะมาเอาได้นะแต่ต้องชนะสเปกเตอร์ไนท์ก่อน อันนี้ขุดให้เขานิดนึง เดี๋ยวนี้รอ คนหิวน้ำมาตรงนี้กัน ขอนิดนึงนะอึ๊บโอเค มีสมบัตินิดนึงแล้วก็โน้ตเพลง เดี๋ยวค่อยขายแล้วกัน อ๋อไม่เดี๋ยวขายเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ซื้อตัวของถ้วยไปด้วยเลย มันเสียเวลา โอเค จะได้ไม่ต้องนั่นบ่อย จะได้ไม่ต้องวนมาซื้อถ้วยบ่อย โอเค เรียบร้อย โอเคป่าแห่งผลไม้ แต่ก่อนนั่น ขอนี่กัน อย่าเพิ่ง โกรธเลยนะ มันมี อีกถ้วยก็อันเดียวกันนี่แหละ โอเค ตีตีตี ดีหน่อยนะว่าเขาให้ดูรอบเดียวนะ จะมาขอครั้งหนึ่งเขาให้ดูนี่ให้เต้นให้ดูทุกรอบนี่ก็เหนื่อยนะ <laughs> กลัวท่าน ราชาแห่งป่าผลไม้เขาเหนื่อยนะก็ รอบเดียวก็พอเนาะท่าน แล้วเราต้องยืนดูด้วยปัญหา แล้วข้ามไม่ได้ด้วยนะปัญหา <laughs> ในรอบแรกข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ ไม่ใช่มันก็ข้ามไม่ได้อยู่แล้วแหละ <laughs> ไม่ว่ารอบไหนก็ตาม ในรอบไหนมันก็ข้ามไม่ได้นั่นแหละ เดี๋ยวไป Specter Knight ก่อนแล้วกันนะ รอบนี้ เดินถอยได้ไหมโอเคไม่ได้ไป ปึ๊บ ปึ๊บ เอามีคนโทรมาแป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน พอดีโดนตาม <laughs> อ่ะเดี๋ยวจบ Specter Knight ให้ตรงนี้ให้ก่อนแล้วกัน ไม่น่าจะนานหรอกแต่นี้ ถ้าเล่นไม่พลาดนะ ถ้าเล่นพลาดอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> โอเค ถ้าเล่นไม่พลาดก็ไม่นาน แต่ถ้าเกิดเล่นพลาดก็นาน โอ๊ย เดี๋ยวขอผ่าน Specter Knight ก่อน แต่ก็ ไม่น่าจะพลาดหรอกมั้ง นะ ไม่น่าจะแล้วมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะ พลาดหรือเปล่า เลี้ยงบนหัวอย่างนี้เลย พยายามแบบเลี้ยงบนหัวมอนตัวเองเลยไม่ต้องคิดมาก โดดไปฝั่งนู้นเฉยเลย เอาของก่อน ถึงไหมโอเค เอา โอเค อันนี้จะไม่กวนแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา การ โดดไปนู้นเฉยเลย เอา <laughs> ต้องลองควักดูทุกรอบนะฮะ อันนั้นก็จะไม่ยุ่งแล้วกันนะ ขอดูทางก่อน เพราะยังไงมันมืดมันมองไม่เห็นนะ โดนตัวเดียวเอง เฮ้ย ไม่เป็นไรมีไก่ตรงนี้ แล้วก็มีทางลงตรงนี้โอเค ขนของ อย่าให้ผีมันมากัน เพราะว่าจำได้ว่ามีสเกลอยู่ตรงนี้โอเคไป ยามเช้าเราก็มีการแบบ ทดสอบ นั่นยามเช้าหน่อยนะ แบบสร้างความมั่นใจยามเช้านะฮะ ก็หวังว่าจะไม่พลาดอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดไม่พลาด ถ้าไม่พลาดเลยก็จะสบายหน่อย ก็คงไม่พลาดหรอกมั้ง <laughs> อันนี้มีอะไรไหม อุ้ยไม่ถึง อันนี้เป็นสาวกของนั่น ไม่ใช่สาวกเรียกสาวกก็ไม่ได้เรียก เหล่าผู้ สาวกแหละเพราะนั่นอันนั้นเขาเรียกว่าผู้ศรัทธา ตรงนั้นคือผู้ศรัทธา ผู้ศรัทธาใน ราชา โอเคไป โอ้ยโหโดนหัวไปเลย โอเค โอเคอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็น ไป อยากลงไปก็ลงไปไป ยังจะรอดอีกโถ โอเค อ่ะพออยู่ ราคา 1,500 ใช่ไหมเฟด เฟด amulet โอเค เฟด locket ไม่ใช่เฟด amulet แต่เอานี่ค่านะ โอ้ย เอาโอเคอ่ะ เฟดก็ได้ <laughs> เสียเวลาไม่ใช่อะไร เสียเวลาไม่พอจะเสียเลือดด้วยดิ นี่แน่ มัน ระเบิดได้2อันไหมไม่ใช่นะโอเค โดดลงน้ำเฉยโอเคสวย ต้องโดดไว้นะเดี๋ยว มันจะลงน้ำนะถึงน้ำคือตายเลยนะอันนี้ เพื่อความปลอดภัย โอเค ถึงน้ำคือตายเลยนะ โอเค ตรงนี้ไปได้ ไป แล้วกลับออกมา เนี่ยพอถึงน้ำปุ๊บ <chuckles> อันนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเป็นปลาทองมั้ง ใช่จริงด้วย โอเค อีอย่ามายุ่ง อีอย่ามายุ่ง ช่องกลางอย่าเพิ่งลงไปนะครับช่องกลางมันเป็นทางไปต่อ โอเค เปิดตรงนี้ไว้ ขนของก่อน โอเคแล้วก็เลี้ยงบนหัวเลย ไปช่วงที่ยากที่สุดของด่านนี้ เอาละมา ถ้าเกิดจะพลาดจริงๆก็มาพลาดตรงนี้แหละ ถ้าจะพลาดจริงๆก็มาพลาดตรงนี้แหละ แต่ดีหน่อยว่าพวกนี้มันตีทีเดียวมันจบไปเลยโอเค อันนี้แล้วกัน จะได้เคลียร์ไปเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องเด้ง อ่ะโอเคตรงนี้ผ่านก็ผ่านแล้วแหละ เหลือแค่บอส นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยากหรอกถ้าเกิดมี phase rocket แล้วก็ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ยากนะครับ บอสอะ สลับทาง ก็เราก็มาอยู่ทางหนึ่งตึ๊บ โอ๊ยโอเค น่าจะโยนขึ้นมาข้างบน โอเค อ่ะไม่โดนเฉย โอเคถ้าไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ จะเรียกเป็นลูกน้องมานะ ได้2ที ใช้ทำให้มืดละอันนี้ ก็แพทเทิร์นเดิม ไม่ต้องกลัว จะโยนข้ามมาโอเค ก็ระวังหน่อยก็พอ อันนี้ระเบิด ไม่ได้ยาก ไม่ได้นั่นอย่าไปคิดมาก untouch ไม่โดนเลยไม่โดน damage เลยอันนี้ <laughs> อันนี้ไม่โดน damage เลย untouch ครับได้ นี่มาใหม่ โอเค อ่ะจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันวันนี้ สำหรับไลฟ์ ไลฟ์อะไรนะเราตั้งชื่อว่าอะไรวะ <laughs> เราก็ลืมแล้ว ตั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลืม ไลฟ์ตาตกเพราะว่าเพิ่งตื่น ตาตกนี่คือไม่ใช่ง่วงนะเพิ่งตื่น <laughs> โอเคก็แหกตาขึ้นมาครับแบบตากำลังตกๆอยู่มาเรียกสติยามเช้าอะไรประมาณนี้โอเคงั้น เดี๋ยวผมไปขอตัวไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ จริงๆก็อยากอยู่นานกว่านี้อยากอยู่ให้จบแหละแต่ โดนตามละเมื่อกี้ โอเคงั้นทุกคนครับไว้เจอกันนะครับผม